它后面那个很漂亮。
อ่าคุณอ่านคะคือแฟนดาด้าบอกว่าพระองค์ที่อยู่ข้างหลังสวยงามมากเลยค่ะ
อ๋อนี่กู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 
อืม
嗯，很漂亮。
你喜欢佛吗？你对佛佛佛这些佛牌有兴趣吗？
哇哦，哇
นี่นี่
哇，我我
นี่
我第一次看到这些
จะให้ดู
嗯
จะจะให้จะให้ดูเจ้าแม่กวนอิมที่มีอายุหลายร้อยปีห้าร้อยกว่าปี
很好看。
嗯嗯，观音菩萨啦，还要给你看观音菩萨哈。
哦，
จะให้ดูเจ้าแม่กวนอิมที่มีอายุห้าร้อยกว่าปี นี่
哇哦，so beautiful. This
คุณอ่านอันนี้คือยุทธหลักไหมคะ
哦
ยุดหลักยุดหลัก
อ๋อ你可以关注这个是他的大账哦。
哦，这个是大帐哦，之前那个是小的。
就前嘿前几天关注的那小站嘿，
嗯，哦，哇哦，哇哦，so beautiful。
嗯，他就是泰国，就是也算是很有名，就是呃很红啊，就是卖
嗯，
佛牌的嘿，
นี่
哦，哇哦，
也是有钱人。 <laughs>
他们好多这个
นี่
对对对，
呃
สวยไหมทุกคนสวยไหม
佛，
ห้าร้อยกว่าปีนะองค์เนี้ย มาจากเมืองจีน
哇
五五百年呐、五百年呐、
哇，这五百年，哇哦，
嘿，
สวยมาก เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ช่างโบราณเนี่ย
哇
ปั้นออกมาได้แบบโอ้โห ศิลปะงดงามมาก คนโบราณอ่ะห้าหกร้อยปีอ่ะสามารถปั้นได้สวยงามขนาดเนี้ย เป็นเนื้อสำริดนะฮะเป็นเนื้อสำริดเป็นโลหะ
古时候的人做的，这这个
ใช่
哇，
这都是对啊，五百年，五百
องค์นี้
很漂亮，
年哦，
องค์
很漂亮。
对啊，很漂亮哈，
องค์ องค์นี้เช่า
对，
手工很好。
มาหก หกเอ็ม
是的，
หกเอ็ม
是的，是的，它这边很
六M 哦，那刚才你看到那个是六 M 哦，
很专业。
ใช่
哦，六M，刚刚那个六 M，他用
เช่ามาหกเอ็ม
对，价钱呢？
那个票数跟我算是吗？六个M，
เช่ามาหกเอ็ม
嘿，六 M 哦，六 M 好贵哦。
六M，你跟他说他昨天打了一尊多。
เค的เขาบอกว่าเมื่ออ่าถ้าเป็นหกล้านก็เปรียบเสมือนว่าเมื่อวานที่คุณอันได้ พี เค ไป
ใช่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 
อ่า 对对。